มาออกกำลังกายให้สดใสสุขภาพดีด้วยกันนะคะ คลิปนี้อยู่ด้วยกันกับกิ๊ก 20 นาที ออกกำลังกายคาร์ดิโอสลับกับบอดี้เวทลดกระชับทุกส่วนในแบบท่ายืน ไม่มีท่ากระโดดเหมือนเช่นเคยนะคะ ออกกำลังกายกับกิ๊กเป็นมิตรกับคนที่น้ำหนักเยอะค่ะ ก่อนที่จะเริ่มการ warm up กันสักหน่อยหมุนไหล่ค่ะ 1 2 3 4 และ 5 หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 และ 5 หมุนเอวหน่อยค่ะ 1 2 และ 3 ฝั่งนี้ค่ะ 1 2 และ 3 หมุนคอนิดนึง 1 2 อีกวงนะคะ 3 เปลี่ยนฝั่งมาฝั่งนี้ค่ะ 1 2 และ 3 เปิดขาและสะโพกเลยสลับเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มแล้วเดียว ท่าแรกมาคาร์ดิโอกันก่อนกับ High Knee Jack ค่ะ ยกมือขึ้นมาแบบนี้นะคะ พร้อมทั้งยกเข่าสลับซ้ายขวาค่ะ พร้อมกันเลย ใช่แล้ว เร็วไหวแค่ไหนแค่นั้นนะคะ เอาเท่าที่ไหวค่ะ ไม่ได้จังหวะเดียวกันก็ไม่เป็นไรเลยนะ เกร็งหน้าท้องให้กิ๊กด้วยนะคะ เก่งมากมาก ท่านี้ได้ทุกส่วนเลยค่ะ เราออกกำลังกายในครั้งนี้เนี่ยสลับกันเลยนะคะ คาร์ดิโอบอดี้เวท คาร์ดิโอบอดี้เวทนะ กระชับกันทุกส่วนค่ะ นิดเดียว พักก่อนนะคะ ระหว่างนี้ดูกิ๊กทำท่าต่อไป Single Arm Rotation ค่ะ กางแขนออกมานะคะ แล้วก็หมุนมาค่ะ ทีละข้าง ข้างละประมาณ 20 วินาทีค่ะ Body Weight นะคะ Body Weight ท่านี้เนี่ยช่วยกระชับแขนและไหล่ค่ะ หมุนช้าๆไม่ต้องรีบเนาะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เกร็งหน้าท้องให้กิ๊กด้วยนะคะ เยี่ยมมากเลย หมุนไปค่ะ ได้กระชับแขน ปึ๊บ อีกนิดนึง ปึ๊บ ฝั่งนี้บ้าง ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> ปึ๊บ โอเค ยิ้มหน่อย ปึ๊บ <laughs> เยี่ยม ปึ๊บ ปึ๊บ หมุนมา ปึ๊บ หมุนปึ๊บ หมุนปึ๊บ <laughs> อีกทีค่ะ เยี่ยมค่ะ พักก่อน ต่อไป step back reach นะคะ ก้าวไปข้างหลังค่ะ พร้อมทั้งยื่นแขนไปข้างหน้า ดูด้านข้าง แบบนี้ แบบนี้นะคะ คาร์ดิโอเบาๆค่ะ คาร์ดิโอเบาๆได้ทุกส่วนค่ะ ก็ทรงตัวให้ดีนะคะ ทรงตัวให้ดีค่ะ ได้แล้ว ก้าวไปข้างหลังแล้วก็ยื่นแขนไปข้างหน้าค่ะ ได้ทุกส่วนเลย แขนขาหน้าท้องนะคะ ก้าวไปข้างหลังแบบนี้ได้กระชับหน้าท้องล่างด้วยนะ ดีมากเลยค่ะ ได้กระชับก้นด้วย กระชับขาด้วยค่ะ ไป วุบ ไป ยื่นไป ยื่นบ้าง เก่งหน้าท้องด้วย วุ๊บ นิดเดียวค่ะ พักก่อนต่อไปนะคะ body twist ค่ะ body weight กระชับเอวกันช่วงล่างเรานิ่งๆเลย twist แค่เอวซ้ายขวา ซ้ายขวาแค่นี้เลยค่ะ เตรียมตัวค่ะ twist ไปช้าๆค่ะ ช้าๆจะสังเกตได้เลยว่าเอวเราเนี่ยทำงานอยู่แกนกลางลำตัวแข็งแรงนะคะ ในขณะที่เรายืนออกกำลังกายด้วยกันเนี่ยพยายามดูกระจกเนาะ ว่าหลังเราตรงหรือเปล่านะคะถ้าหลังแอบงอนิดนึงก็พยายามดูแล้วก็ปรับนะคะให้หลังตรงเนาะ บุคลิกภาพดีด้วยค่ะ แกนกลางลำตัวแข็งแรงเพราะอายุเยอะไปหลังเราก็จะไม่งอด้วยนะคะ ไป เก่งหน้าท้องไว้เก่งหน้าท้องไว้น่ารักมากค่ะ นิดนึง เยี่ยมพักก่อนนะคะต่อไป step punch ค่ะต่อยไปข้างหน้าเลย แล้วก็แยกขาออกซ้ายขวาซ้ายขวาค่ะ ได้ทุกส่วนเลย คาร์ดิโอสนุกๆนะคะ มาค่ะออกศิลปะแม่ไม้มวยไทยกันสักหน่อยนะต่อยไปให้สุดแขนแต่ไม่ต้องกระชากแรงค่ะ ไปค่ะ ชุบ ชุบชุบชุบ <laughs> ออกกำลังกายทีแล้วก็ส่งเสียงตลอดเลยนะ <laughs> ออกท่าไหนก็ส่งเสียงอะค่ะ <laughs> เก่งหน้าท้องด้วยนะเก่งหน้าท้องด้วยค่ะเก่งมากไป ถ้าเก่งหน้าท้องรู้สึกอึดอัดอย่างเงี้ยนะคะ หายใจเข้าออกผ่อนคลายได้เลยนะคะแต่ทั้งนี้ในขณะที่เราเกร็งหน้าท้องเราจะไม่กั้นหายใจนะ มาค่ะ ต่อไป มา body weight กันบ้างขาก้นและน่องค่ะ สควอตลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ยกส้นเท้าขึ้นมาค่ะ ช่วงล่างเน้นๆอย่างที่บอกขาก้นและน่องนะคะค่อยๆสควอตลงมาเอาสักครึ่งหนึ่งมาขึ้นมาแล้วก็ยกส้นเท้าขึ้นไปค่ะใช่แล้วลงหายใจเข้า ขึ้นมาหายใจออกยกส้นด้วยใช่แล้วค่ะ ได้3ส่วนเลยนะคะ ขาก้นและน่องค่ะ ออกทีหนึ่งเอาให้คุ้มไปเลยนะ อุตส่าห์แบ่งเวลามาออกกำลังกายแล้วทุกคนน่ารักมากนะคะ รักตัวเองเนาะน่ารักมากๆเลย รักตัวเองนี่น่ารักที่สุด ดีที่สุดเลยทีเดียว ยกส้นอีกทีหนึ่ง พักเลยค่ะ ต่อไปนะคะ มาออก step กันกับท่านี้ swimmer ฟุบว่ายน้ำกัน ฟุบทำท่าว่ายน้ำ ฟุบ ทำท่าว่ายน้ำปุ๊บ ขาออก step ด้วยนะคะ มาคาร์ดิโอเบาๆค่ะ ได้ทุกส่วนเลย ได้ทุกส่วนเลย ค่ะ ก็แตะไปข้างหลังหน่อยนะคะ ใช่แล้วทรงตัวให้ดี ทรงตัวให้ดีค่ะ ก็ทำท่าว่ายน้ำไป ว่ายน้ำไป <laughs> ทำท่าไปอย่างนั้นแหละนะคะ กิ๊กก็ได้แต่ว่ายบนบกนี่แหละ จริงๆก็ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ <laughs> แต่ชอบไปทะเลนะ <laughs> แปลกไหม ชอบไปทะเล แต่ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ ขอให้เดินเล่นเตะทรายหน่อย ได้แบบน้ำอยู่แค่เข่าดีใจแล้วค่ะ <laughs> อีกนิดเดียว เยี่ยมค่ะ พักหน่อย ต่อไป body weight กระชับหน้าท้องกันหน่อย cross crunch นะคะ ศอกชนเข่าไขว้กันค่ะ แบบนี้ และแบบนี้ค่ะ ทรงตัวให้ดี เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ หายใจเข้าก่อนตอนยกเข่าขึ้นมา หายใจออกค่ะ ค่อยๆทำนะ ยิ้มหน่อยนะคะ น่ารักมากเลย วันนี้สบายๆเนาะ 20 นาทีนะคะ สลับไปทั้งคาร์ดิโอและบอดี้เวทค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ แวะวนกลับมาทำได้ตลอดเลยนะคะ ปุ๊บ กี้ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เลย หลายๆคนเล่าให้ฟังว่าแชร์ไปให้เพื่อนๆในกลุ่มดู เยอะมากๆเลยขอบคุณมากนะคะ อีกครั้งหนึ่ง เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปพักนิดนึงเนาะ Overhead Reach คาร์ดิโอง่ายๆเบาๆ พุ่งแขนไปข้างบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็twist เอวมาด้านข้างด้วย ทุกส่วนและเอวด้วยค่ะ คาร์ดิโอสนุกเลย ไม่รีบเนาะ ประมาณนี้กลางๆแล้วกันค่ะ กลางๆจะได้ไปแบบใกล้เคียงกันได้นะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ วันนี้คาร์ดิโอแบบเบาๆ สบายๆ low impact ไปด้วยกันนะคะ ไป ไป เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ เยี่ยมมาก ก็มีคอมเมนต์บอกอยู่เนาะว่า ชอบเวลาพี่เตือนให้เกร็งหน้าท้อง เพราะบางทีหนูก็ลืมบ่อยๆค่ะ ดีใจนะคะ ที่แบบรู้สึกดีอย่างนี้เนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ กิ๊กก็พยายามย้ำบ่อยๆนะคะ กลัวบางคนแบบลืมเนาะ เผลอตัวไปลืมไม่ได้เกร็งนะคะ มาค่ะ ต่อไปค่ะ บอดี้เวทท่านี้ช่วยกระชับขาและบริเวณหน้าท้องล่างนะคะ เอามือแตะที่ปลายเท้าค่ะ ไม่ถึงไม่เป็นไร เท่าที่ไหว ไหวแค่ไหนแค่นั้น ไม่ถึงปลายเท้าไม่เป็นไรนะคะ ถึงแบบข้อเท้าก็ได้หรือน่องก็ได้เนาะ สำคัญที่สุดยืนทรงตัวให้ดีนะคะ ยืนทรงตัวให้ดีค่ะ ไป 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 แตะไป แตะ ไป แตะ ไป เยี่ยมมาก ไปค่ะ หายใจเข้าก่อน ยกขาขึ้นมาหายใจออก น่ารักมากเลย ไป ปึ๊บ ไป ปึ๊บ ไป ปึ๊บ ไปค่ะ ปึ๊บ ไป ปึ๊บ ขออีกทีเนาะ ปึ๊บ เยี่ยมพักเลยนะคะ มากันที่เซต2ค่ะ กลับมาที่ท่าคาร์ดิโอนะคะ ปึ๊บ ยกเข่าขึ้นมา สลับซ้ายขวาเลย High knee jack ค่ะ มา ไปเลยค่ะ ท่านี้อย่างที่บอกได้ทุกส่วนเลยนะคะ คาร์ดิโอง่ายๆ ไม่ต้องกระโดดด้วยเนาะ แล้วก็ไม่เหนื่อยมากนะคะ หลายคนบอกอุ๊ย ดูท่าง่ายๆ แต่ได้เหงื่อดีมากเลย <laughs> ดีใจนะคะ สดชื่นด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากเลย ทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ หลายๆคนก็ เป็นแฟนคลับสายเปย์ไปอีกนะ ส่ง Super Thanks กันมาเยอะเลยก็ขอบคุณมากๆนะคะ บางคนก็สมัครมาเป็นสมาชิกช่องด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่สนับสนุนกันนะ ได้มาดูคลิปออกกำลังกายมาออกกำลังกายด้วยกันนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลย มา บอดี้เวทนะคะ หมุนแขนค่ะ ทีละข้าง เตรียมตัว มาค่ะ หมุน หมุน <laughs> ทีละข้างเนาะ ข้างหนึ่งประมาณ 20 วินาทีค่ะ อย่างที่บอกนอกจากออกกำลังกายด้วยกันแล้วเนี่ย ยังแชร์คลิปออกกำลังกายไปให้เพื่อนๆด้วยขอบคุณมากนะคะ มีน้องผู้ชายท่านหนึ่งคอมเมนต์เล่าให้ฟังว่าผมออกกำลังกายคลิปพี่กับแฟนครับ อุ้ยน่ารักจังฝั่งนี้นะคะ มาที่ฝั่งนี้ สุขภาพดีแพ็คคู่เลยเนาะ น่ารักจังเลยค่ะ ชวนแฟนมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ดีจังเลย เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันที่มีประโยชน์มากเลยอะ ได้ดูแลสุขภาพ ด้วยกันนะคะ ได้แก่ไปด้วยกันนานๆเนาะ น่ารักค่ะ ต่อไป ค่ะ Step back reach นะคะ เหมือนเดิมนะคะ แขนเรายื่นไปข้างหน้าแล้วก็เอาเท้าแตะไปข้างหลัง จะสลับกันเนาะ มาค่ะ ยื่นแขนข้างหนึ่งแล้วก็เท้าเราจะแตะไปข้างหลังข้างหนึ่งสลับกันไปค่ะ อ่ะ ดูข้างๆบ้าง ปึ๊บ ประมาณนี้ กลางๆไม่เร็วมากนะคะ ไม่เร็วมากค่ะ ไป ไป พี่ๆสวสวยว้าวหลายท่านก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่า สุขภาพดีนะ แล้วหลายๆคนไม่ใช่แค่สุขภาพดี สัดส่วนลดลงด้วยนะคะ ไม่มีคำว่าสายเกินไปเลยในการดูแลตัวเองเนาะ อายุเยอะก็ลดได้นะเก่งมากๆเลยค่ะ มา ต่อไปนะคะ body twist นะคะปึ๊บ twist เอวกัน เกร็งหน้าท้องให้กิ๊กด้วยนะคะ จะได้ยิ่งโดนยิ่งกระชับเนาะ เตรียมตัวค่ะ มาค่ะ twist แค่เอวช่วงล่างนิ่งๆเลยค่ะ จะสังเกตเลยว่าเห็นไหมเอวเราทำงานอยู่นะคะ เวลา twist เนาะ เมื่อก่อนกิ๊กก็ไม่ได้มีหรอกค่ะ ร่อง 11 อะไรด้านข้างเนี่ย ซิกผงซิกแพคนี้ไม่ต้องพูดเลย มีแค่ one pack คือพุงนะคะ <laughs> กิ๊กอ้วนหลายแบบค่ะ ก็มีทั้งอ้วนแบบทั้งตัวเลย แล้วก็ มีช่วงหนึ่งพอโตขึ้นมา ก็อ้วนแค่ลงพุง คือตัวแขนขาเลยไม่ได้ใหญ่มาก ออกแค่พุงมันค่อนข้างเลย <laughs> อ้วนมาหลายแบบเหมือนกันค่ะ อ้วนลงช่วงล่างก็มีเหมือนกันค่ะ มา ก็แน่นอนว่าออกกำลังกายกับการปรับพฤติกรรมการทานช่วยได้ดีที่สุดเลยนะคะ มาต่อไปค่ะ ต่อยกันหน่อย ต่อยกันหน่อย สลับซ้ายขวาค่ะ สลับซ้ายขวา เตรียมตัวนะคะ ไป เดี๋ยวนี้พี่ๆน้องๆเนี่ยนอกจากมาออกกำลังกายในบ้านแดงแล้ว แวะเข้าไปในบ้านฟ้าคอมเมนต์เยอะเลยนะคะ ขอบคุณมากเลย ไปแอบดูเมนูอาหารกันเนาะ บางคนส่งรูปอาหารมาในคอมเมนต์ด้วยนะคะ อาหารแต่ละคนก็น่าทานมากเลย คือหลายคนถ้าได้เห็นอาหารกิ๊กในบ้านฟ้าเนี่ย ก็คือช่องเดียวกันชื่อเดียวกันเลยนะคะ Kik Beauty Fit เนาะ ก็จะเห็นว่ากิ๊กไม่ได้ทานคลีนจ๋าทุกมื้อนะคะ แต่แค่พยายามลดปริมาณอาหารทอด อาหารหวานเนี้ยค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยอาหารทั่วไปเลยค่ะ ไม่ได้ยุ่งยาก ก็มีซื้อบ้าง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารที่คุณแม่ทำให้ทานนะคะ จะเน้นผักเยอะซะหน่อยเนาะ ต่อมา body weight ค่ะ ขาก้นและน่องค่ะ สควอต แล้วก็ยกส้นเท้าขึ้นมาค่ะ มาค่ะ ลงหายใจเข้า ขึ้นมาหายใจออกก็ยกส้นเท้าขึ้นมา เปิดปลายเท้านิดนึงนะคะ เวลาเราสควอตลงมาจะไม่เจ็บเข่าเลย หลายคนแบบพอเห็นท่าสควอตแล้วเป็นท้อ ลองทำนะ อยากให้ลองทำค่ะ ทำได้แล้วดีมากๆเลย กล้ามเนื้อแข็งแรงเนาะ เสริมสร้างกล้ามเนื้อนะ ขาก้นนะคะ ระบบเผาผลาญยิ่งดี กระดูกก็แข็งแรงค่ะ ไปเดินขึ้นลงบันไดสบายเลยไม่เหนื่อยง่ายด้วยนะ ปึ๊บ ไป ขออีกครั้งเนาะ เยี่ยมค่ะต่อไปค่ะ ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำค่ะทำท่าว่ายน้ำกันนะคะว่ายน้ำบนบกเนาะ เดี๋ยวเกร็งหน้าท้องให้กิ๊กหน่อยนะช่วงพักก็ สบายๆหายใจเข้าออกลึกๆไปค่ะ มีคุณพี่ท่านหนึ่งเล่าให้กิ๊กฟังเหมือนกันว่าเมื่อก่อนพี่ขึ้นลงบันได คือ2ชั้นเหนื่อยมากแล้วเดี๋ยวนี้5ชั้นสบายไม่หอบเลยตั้งแต่มาออกกำลังกายดีใจด้วยนะคะ นอกจากร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้วแน่นอนว่ากล้ามเนื้อมีความแข็งแรงมากขึ้นด้วย เยี่ยมมากๆเลยค่ะพี่ ไปดีใจค่ะ ที่ ได้อ่านแต่ละคอมเมนต์เนี่ย แล้วก็แต่ละคนมีพัฒนาการด้านร่างกายแล้วก็จิตใจที่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะน้องๆหลายคนเป็นแพนิคเป็นซึมเศร้าอย่างเงี้ยก็อาการดีขึ้นดีขึ้นค่ะ เก่งมากเลยนะพี่กิ๊กก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนด้วยนะคะ มา cross punch ค่ะ ศอกชนเข่า cross ไขว้กันเลยค่ะ ไขว้กันเลย เตรียมตัว ไปค่ะ ไปค่ะ ไปหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกค่ะ หลายคนบอกพอมาออกกำลังกายแล้ว อาการเครียดอาการซึมเศร้าเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นคุณหมอปรับยาลดลงนะคะ น่ารักมากเลยดีใจด้วยค่ะดีใจด้วย สุขภาพดีก็เริ่มจากการมีจิตใจที่ดีก่อนเลยเนาะสุขภาพร่างกายก็จะดีตามค่ะ กำลังใจจิตใจสำคัญมากๆเลยค่ะ ไปหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก พักเลยค่ะ มาต่อไป overhead reach นะคะพุ่งแขนขึ้นไปด้านข้างแล้วก็ twist ไปหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บใช่แล้ว เก่งหน้าท้องด้วยนะคะ ไปค่ะ ไป แน่นอนว่าเดี๋ยวพอจบคลิปเรามียืดกล้ามเนื้อเหมือนเดิมนะคะ ไปค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไป สลับเลยซ้ายขวาซ้ายขวาค่ะ ซ้ายขวา ถ้ารู้สึกว่ากิ๊กหมุนเร็วเกินไปเนี่ยช้ากว่ากิ๊กได้เลยนะคะจะได้ไม่เวียนหัวเนาะ บางคนทำเร็วท่านี้เราเวียนหัวอย่างเงี้ยนะคะค่อยๆทำได้ค่ะค่อยๆทำไป เก่งหน้าท้องด้วย นิดเดียว นิดเดียว เยี่ยมค่ะ พักก่อนนะคะ มาท่านี้ก็ครบแล้วเนาะแป๊บเดียวเองมา เอามือแตะที่ปลายเท้าไม่ถึงไม่เป็นไรค่ะสำคัญที่สุดคือทรงตัวให้ดีใช่แล้ว เตรียมตัวค่ะ ยิ้มหน่อยนะคะ ยิ้มหน่อย <laughs> เยี่ยมมากค่ะไป ปึ๊บแตะเลย แตะหน่อย แตะหน่อยไม่ถึงปลายเท้าไม่เป็นไรค่ะ ถึงตรงไหนก็ถึงตรงนั้นแหละนะ <laughs> ได้ทำก็เก่งแล้ว ได้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายก็เก่งแล้วนะคะ การที่จะแบบเนาะ ทำให้ตัวเองลุกขึ้นมาในแต่ละวันแล้วออกกำลังกายต้องบอกว่าช่วงแรกมันต้องสู้กับใจตัวเองมากๆเลยนะคะ เก่งมากเลยที่ทุกคนแบบเอาชนะใจตัวเองได้ในการมาทำสิ่งนี้ซึ่งต้องบอกเลยว่า มันเป็นสิ่งที่จริงๆหลายๆคนไม่ได้อยากทำเลยอะเนาะ เข้าใจเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะเก่งมากเลยแต่ทำแล้วเป็นไงคะติดเนาะรู้สึกดีนะคะชอบไปเลยการออกกำลังกายวงการนี้เข้าแล้วบอกเลยว่าสนุกมากแล้วก็ไม่อยากออกเลยนะคะก็ขอบคุณด้วยที่มาออกกำลังกายกันมายืดกล้ามเนื้อกันหน่อยเนาะแขนไหล่ก่อนเลยค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวค่ะ อีกนับ1 ถึง 5นะคะระหว่างนี้หายใจเข้าออกลึกๆได้เลยนะ 1 2 3 4และ5มาที่ฝั่งนี้กันบ้างค่ะอุ้ยเหงื่อช่ำ <laughs> 1 2 3 4และ5ค่ะมายืดคอกันหน่อยคอบ่านะคะมา1 2 3 4และ5สลับมาฝั่งนี้ค่ะไป1 2 3 4และ5กำมือดันคางแหงนขึ้นไปค่ะยืดคอเนอะ1 2 3 4และ5มายืดเอวข้างกันหน่อยหลังด้วย1แขนด้วยเนาะ2 3 4และ5ฝั่งนี้ค่ะ1 2 3 4และ5ยืดหลังทำท่าถอดเสื้อแบบนี้ค่ะ ขอ5ครั้งค่ะไป้าย1 2 3 4 และ 5 มายืดขาปิดท้ายกันหน่อยนะคะ เอามือปักลงมาที่พื้นเลย แบบนี้อีกมือนึงก็ชูขึ้นไปค่ะ กิ๊กนับ1ถึง8ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ค่อยๆขึ้นมาค่ะ ฝั่งนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็ครบแล้วนะ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 เรียบร้อยปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว เย้ เก่งมากค่ะ